สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย มาดูกันสิคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน นักเรียนอยากรู้ไหมคะ มาดูกันเลยค่ะ
ขอต้อนรับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ กับการเรียนรู้ในหน่วยที่สิบนะคะ เรื่องคำที่มีตัวการันค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้เรื่องตัวชี้วัดนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะคะ คำที่มีตัวการันค่ะ ว่ามีตัวชี้วัดเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างนะคะ เด็กๆ หนึ่ง อ่านออกเสียงคำ ข้อความ เรื่องสั้นๆ และบทร้อยกรองง่ายๆนะคะ ให้ได้ถูกต้องคล่องแคล่วในท หนึ่งจุดหนึ่ง ชั้นป สาม ข้อที่หนึ่งค่ะ และข้อสอง อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่านนะคะ ในท หนึ่งจุดหนึ่ง ชั้นป สาม ข้อที่สองค่ะ และข้อที่สามนะคะ คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ในท สองจุดหนึ่ง ชั้นป สาม ข้อที่หนึ่งค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำนะคะ ในท สี่จุดหนึ่ง ชั้นป สาม ข้อที่หนึ่งค่ะ เด็กๆ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ วันนี้คุณครูมีบทเพลงเรื่องตัวการันมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังและร้องตามไปด้วยนะคะ
การันการันการันตัวนี้สำคัญคือทันทคา การันนั้นยังสามารถกำกับอักษรไม่ให้ออกเสียง ตัวยอที่มีการันอ่านเขียนเร็วพลัน เช่นคนซื่อสัตย์ ลูกศิษย์ชอบคิดเลขโจทย์ แต่คำประโยชน์มีนอการัน ตัวต่อที่มีการันจดจำให้มันสุขสันต์วันเกิด รถยนต์ที่ยางระเบิด ระวังไว้เถิดมาช่วยสวดมนต์
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆได้ฟังเพลงตัวการันแล้วสนุกใช่ไหมคะ แล้วในบทเพลงตัวการันนั้นยังมีคำที่ผสมตัวการันอยู่หลายคำเลยนะคะ เราจะเข้าสู่บทเรียนกันแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คำที่มีตัวการันนะคะเด็กๆจะมีสามลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง ตัวการันที่เป็นพยัญชนะตัวเดียวค่ะ สอง ตัวการันที่เป็นพยัญชนะและสระค่ะ สาม ตัวการันที่เป็นพยัญชนะสองตัวหรือหลายตัวค่ะ ตัวการันคือพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตอ่านว่าทัณฑฆาต ตัวการันกำกับอยู่ข้างบนเวลาอ่านไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะคะ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
ซึ่งตัวการันอาจอยู่
日の光が少しずつ空気を緩めている。
กลางคำ หรืออยู่ท้ายคำก็ได้นะคะเด็กๆเรียนรู้กันต่อเลยนะคะเด็กๆเหตุที่ต้องมีตัวการันในภาษาไทยนั้น เพื่อต้องการรักษารูปคำศัพท์เดิมของคำที่เป็นภาษาต่างประเทศค่ะ เช่นภาษาอังกฤษ ภาษาบาลี และภาษาสันสกฤตนะคะที่ไทยนำมาใช้เนื่องจากตัวเหล่านั้นออกเสียงยาก เมื่อเติมตัวการันแล้วจะทำให้ออกเสียงได้ง่ายขึ้นค่ะเด็กๆต่อไปนะคะเราจะมาดูตัวอย่างคำที่มีตัวการันตัวเดียวนะคะ คุณครูจะให้รูปภาพมาแล้วนักเรียนดูนะคะว่ารูปภาพนี้เป็นคำอะไรนะคะ ความทุกข์ ความทุกข์นะคะ จะอ่านออกเสียงนะคะความทุกข์เวลาอ่านออกเสียงขอไข่การันจะไม่เอามาออกเสียงด้วยนะคะ
誰かの声がする。
คำต่อไปนะคะคุณครูให้รูปภาพมาแล้วให้นักเรียนมาดูเลยนะคะ
誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を緩めて。
ว่าจะเป็นคำอะไรนะคะ รูปภาพนี้จะเป็นคำว่ายักษ์ค่ะซึ่งมีสฤษีเป็นตัวการันนะคะ เวลาเขียนคำอ่านจะอ่านว่ายักษ์โดยไม่ออกเสียงตัวการันค่ะ เรามาเรียนรู้กันต่อเลยนะคะเด็กๆคำที่มีตัวการันตัวเดียวนะคะ คำต่อไปดูจากรูปภาพเลยเด็กๆคิดว่าเป็นคำอะไรคะ อ่ารูปภาพนี้ก็คือคำว่าอาทิตย์ค่ะจะมียอยักษ์เป็นตัวการันนะคะอ่านออกเสียงอาทิตย์ ยอยักษ์การันไม่อ่านออกเสียงนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องตัวอย่างคำที่มีตัวการันบนพยัญชนะและสระนะคะเด็กๆคุณครูจะให้รูปภาพนักเรียนนะคะมาดูนะคะ ว่าเป็นรูปภาพคำว่าอะไรนะคะ
誰かの声がする。
อ่าจากรูปภาพนี้จะเป็นคำว่า
誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を緩めて。
พันไม้นั่นเองนะคะเด็กๆจะมีทอธงสระอุการันนะคะ อ่านว่าพันไม้ค่ะคำว่าพันไม่มีทอธงสระอุการันออกเสียงนะคะ เรามาดูคำต่อไปเลยนะคะเด็กๆดูสิคะว่ารูปนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย รูปนี้ก็คือคำว่า น้ำบริสุทธิ์นะคะ น้ำบริสุทธิ์จะมีทอธงสระอิกลันนะคะอ่านว่าน้ำบริสุทธิ์ค่ะ คำว่าสุดนะคะจะไม่มีทอธงสระอิกลันออกเสียงด้วยนะคะเด็กๆเรามาดูคำต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆจากรูปภาพเลยมีทั้งยักษ์มีทั้งหนุมานนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นคำอะไรคะ
誰かの声。
อ่าจากรูปภาพนี้เป็นคำว่า
誰かをずっと呼んでいる。
ราม
日の光が少しずつ空気を緩めて。
เกียรติ์นะคะ รามเกียรติ์มีตอเต่าสระอิกลันนะคะอ่านออกเสียงรามเกียรติ์นะคะคำว่าเกียรติ์ไม่มีตอเต่าสระอิกลันออกเสียงนะคะเด็กๆเรียนรู้กันต่อเลยนะคะเด็กๆเรามาดูตัวอย่างคำที่มีตัวการันสองตัวหรือหลายตัวนะคะ โดยคุณครูจะให้รูปภาพเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูรูปภาพแรกกันเลยนะคะว่ารูปภาพแรกที่ครูออนให้นั้น จะเป็นคำว่าอะไรนะคะเด็กๆไม่ยากเลยช่วยกันคิดนะคะ รูปภาพนี้ก็คือคำว่า ดวงจันทร์นั่นเองนะคะเด็กๆจะมีทอทหารรอเรือกลันนะคะอ่านว่าดวงจันทร์ค่ะ ทอทหารรอเรือกลันนะคะจะไม่นำมาออกเสียงด้วยนะคะเด็กๆเรามาดูคำต่อไปเลยนะคะเด็กๆดูรูปภาพที่ครูออนให้มาเลยนะคะ
誰かの誰かをずっと呼んでいる。
มีตัวเลขด้วยมีการบวกด้วยนะคะ
日の光が少しずつ空気を緩めて。
เด็กๆคิดว่ารูปภาพนี้เป็นคำเกี่ยวกับอะไรคะ รูปภาพนี้ก็คือคำว่าคณิตศาสตร์นะคะมีตอเต่ารอเรือกลันนะคะอ่านว่า คณิตศาสตร์นะคะ คำว่าศาสตร์นะคะจะไม่นำตอเต่ารอเรือกลันมาออกเสียงด้วยนะคะเด็กๆเป็นไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเรามาดูภาพต่อไปเลยนะคะครูออนให้ภาพนี้ นักเรียนดูนะคะว่าจะเป็นภาพเกี่ยวกับคำว่าอะไรนะคะ ภาพนี้ก็คือคำว่าโรงภาพยนตร์นะคะมีตอเต่ารอเรือเป็นตัวกลันนะคะอ่านออกเสียง โรงภาพยนตร์นะคะ คำว่ายนต์ไม่มีตอเต่ารอเรือกลันออกเสียงนะคะเด็กๆเป็นไงกันบ้างคะนักเรียนพอจะเข้าใจลักษณะของคำที่มีตัวการันกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ
誰かの声。
ตัวการันที่เป็นพยัญชนะตัวเดียว
誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を緩めて。
ตัวการันที่เป็นพยัญชนะและสระ และตัวการันที่เป็นพยัญชนะสองตัวหรือหลายตัวนะคะเด็กๆ ต่อไปครูออนจะให้นักเรียนมาฝึกอ่านคำที่มีตัวการันในชีวิตประจำวันของเรานะคะ คำเหล่านี้ให้นักเรียนจำนะคะ แล้วอ่านตามครูออน ครูออนจะให้นักเรียนไปฝึกอ่านแล้วเป็นการบ้านด้วยนะคะ คำแรกเลย เรามาฝึกอ่านพร้อมกันเลยนะคะ คำแรกเลย ผลลัพธ์ อาวรณ์ อุโมงค์ มัธยัสถ์ มหัศจรรย์ เผ่าพันธุ์ เปรมปรี อุปถัมภ์ อุปกรณ์ เปอร์เซ็นต์ โจทย์เลข ภาพยนตร์
誰かの声がする。
อรุณสวัสดิ์
誰かをずっと呼んでいる。
เอกลักษณ์
日の光が少しずつ空気を緩めて。
สแตมป์ ดาวเคราะห์ แอลกอฮอล์ ครองราชย์ เล่ห์กล บริสุทธิ์ มโนรา บัลลังก์ ปูนซีเมนต์ ปรากฏการณ์ และธงไตรรงค์ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาทบทวนการเรียนรู้ที่เด็กๆได้เรียนกันนะคะ ดูจากรูปภาพแรกเลยนะคะ ครูออนให้รูปภาพแรกมานะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ รูปภาพนี้ออกบิณฑบาตตอนเช้าทุกวันค่ะ
誰かの声がする。
เรียกว่าพระสงฆ์นะคะ
誰かをずっと呼んでいる。
คำนี้จะมีตัว
日の光が少しずつ空気を緩めて。
คอระฆังเป็นตัวกลันนะคะ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ คุณครูให้ภาพอะไรมาเอ่ย นักเรียนช่วยกันคิดนะคะ ภาพนี้เป็นคำว่า เจดี นะคะ เจดี จะมียอยักษ์เป็นตัวการันนะคะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ กับการเรียนรู้ในวันนี้ คำที่มีตัวการันนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกอ่านคำที่มีตัวการันมานะคะ แล้วนำคำเหล่านั้นมาคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆ อย่าลืมการบ้านที่คุณครูให้นะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ